สวัสดีค่ะทุกคน SiNny eonni นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันด้วยเครื่องสำอางเพียงแค่ ห้า ชิ้นเท่านั้น ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราอยากจะส่งไปถึงมือใหม่หัดแต่งหน้าค่ะทุกคน เพราะว่าเหมือนสมัยก่อนตอนที่เราฝึกหัดแต่งหน้าใหม่ๆอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหมว่าโลกใบนี้มันมีเครื่องสำอางหลายชิ้นหลาย step มากๆ ไอ้มือใหม่อย่างเราก็คือ ไม่รู้ว่าถ้าจะแต่งหน้าเป็นแต่งหน้าได้มันต้องมีอะไรบ้าง คลิปนี้เราก็อยากจะมาบอกว่าเพียงแค่ซื้อเครื่องสำอางแค่ ห้า ชิ้นเท่านั้น เพื่อนๆก็สามารถได้ลุคนี้ ซึ่งเป็นลุคที่ดูเหมือนแต่งหน้าครบทุก step แล้วอะทุกคน ทั้งๆที่เราใช้เครื่องสำอางเพียงแค่ ห้า ชิ้นเท่านั้นเอง แล้วซึ่งเครื่องสำอาง ห้า ชิ้นนี้มีอะไรบ้างและวิธีการแต่งหน้าลุคดังกล่าวเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และ step แรกที่เราจะใช้ในการแต่งหน้านั่นก็คือ งานผิวนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งงานผิวที่เราจะใช้เราจะใช้เป็น cushion นะคะ คือถ้าเพื่อนๆคนอื่นที่อยากจะประหยัดงบมากกว่านี้ เราเลือกใช้เป็นคอนซีลเลอร์แทนก็ได้ แต่ส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบงานผิวที่ได้มาจาก cushion มากกว่า เราก็เลยจะเลือกใช้เป็น cushion ซึ่ง cushion ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Jung saem mool Essential Skin Nuder Long Wear Cushion สี Light นั่นเองค่ะทุกคน และตัว cushion ตัวนี้มีค่ากันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกด้วยกันเลยนะคะ แต่ถึงเครื่องสำอางที่เพื่อนๆใช้จะมีค่ากันแดดอยู่แล้วก็ตาม เราก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทากันแดดก่อนแต่งหน้าเสมอนะคะ เพราะว่าตัวฟิลเตอร์กันแดดที่อยู่ในกันแดดเลยอ่ะ มันจะเป็นฟิลเตอร์กันแดดที่ค่อนข้างสมจริงมากกว่าฟิลเตอร์กันแดดที่ตัวเอ่อ cushion เขาให้มา และ step ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะใช้แป้งนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าที่นี่คือไทยแลนด์และเราก็เป็นคนที่ผิวหน้ามันมาก การที่จะใช้ชีวิตนอกบ้านได้ตลอดทั้งวันเราต้องใช้แป้งค่ะทุกคน แป้งที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Sasi Mousse Mellow Foundation Powder ค่ะทุกคน ซึ่งสีที่เราใช้เป็นสี latte เบอร์ศูนย์สอง โอเค เราจะมาเริ่มใช้กันเลยค่ะ และ step ต่อไปที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้เป็น
Canmake Tokyo Glow Fleur Cheek นะคะ
สีเบอร์ ศูนย์เก้า ค่ะทุกคน ใช่ค่ะมันคือ blush ปัดแก้มนั่นเอง แต่เนื่องด้วย Canmake เขาจะมีแบบมีสีหลายสีให้เราผสมเอง เราก็จะเอาสีแต่ละสีเนี่ยมาแต่งตาด้วยนั่นเองค่ะทุกคน แต่งตาเสร็จเราก็จะใช้อันนี้ปัดแก้มไปด้วยเลยเหมือนกัน โอเค เราจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ แต่เราขอบอกสีที่เราจะใช้ก่อน เราจะใช้สามสี คือสีชมพูด้านบน สีแดงข้างตรงกลาง แล้วก็สีม่วงข้างๆนะคะ แล้วซึ่งสีแรกที่เราใช้นะคะทุกคน คือถ้าทุกคนไม่สังเกตทุกคนจะไม่เห็นเลย เพราะว่าเป็นสีชมพูที่อ่อนมาก แล้วก็เข้ากับสีผิวเรามากๆ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นเลยจริงๆนะคะ สีแรก แล้วก็ไปต่อกันที่สีที่สองคือสีแดงตรงกลางค่ะ และนี่คือสีที่สองนะคะทุกคน เราจะเน้นตรงหางตาล่างไล่มาตรงถึงหัวตาเลย แล้วก็อันนี้คือชั้นพับตาไปหมดเลย เพราะว่าตัวสีชมพูอันแรกมันค่อนข้างอ่อน เราก็เลยเอาสีแดงมาเป็นเบสเพิ่มด้วย แล้วก็สีสุดท้ายสีม่วงตรงข้างๆนั่นเองค่ะทุกคน หลังจากที่เราแต่งตาเสร็จนะคะทุกคน เราก็จะใช้บลัชตัวนี้มาปัดเป็นแก้มอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกัน โดยการปัดเป็นแก้มเราก็จะปัดวนๆไปเลย โดยที่จะเน้นตรงสีอ่อนเยอะหน่อย แล้วก็ step ต่อไปที่เราจะใช้เป็น step ที่คนอื่นอาจจะข้ามไปก็ได้ แต่มันเป็น step ที่สร้างความมั่นใจให้เราเลยอะทุกคน เราก็เลยไม่สามารถวาง step นี้ลงไปได้จริงๆ ก็คือ step ของอายไลเนอร์นั่นเองค่ะทุกคน เราจะใช้อายไลเนอร์ของ Browit Duo Brow and Eyeliner นะคะ สี Just Coffee เบอร์ ศูนย์สอง ซึ่งด้านที่เราจะใช้เราก็จะใช้ด้านที่เป็นอายไลเนอร์สีดำเลย มาถึง step สุดท้ายเป็น step ที่เราเชื่อว่าทุกๆคนต้องเลือกมันมา นั่นก็คือลิปสติกนั่นเองค่ะทุกคน โดยลิปสติกที่เราจะใช้วันนี้เป็นของ LILYBYRED bloody liar coating สีเบอร์ ศูนย์สอง หรือว่าสี Grape นั่นเองค่ะทุกคน สีน้องก็จะเป็นม่วงๆ และนี่ก็คือลุคที่ได้นะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่เสร็จค่ะทุกคน เราจะมาบอกเทคนิค ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนใช้เหมือนเราไหม แต่ว่าเราชอบใช้วันที่จะต้องไปถ่ายรูป วันที่เราจะต้องไปถ่ายรูปอะทุกคน มันแบบ ถ้าเราถ่ายรูปนั่งนิ่งๆอะ เห็นไหมว่าปากเรามันจะคว่ำลง ก็เลยจะมีเทคนิคที่ทำให้เวลาวันไหนที่เราต้องแบบทำหน้านิ่งๆหน่อย หรือว่าหน้าขรึมๆหน่อย แล้วแบบไม่อยากให้ปากมันดูคว่ำลงอะเราจะใช้ตัวเดิมของอายไลเนอร์แต่เป็นฝั่งสีน้ำตาลนะคะทุกคน มาทำแบบนี้ เอาอายไลเนอร์เขียนขอบปากให้มันตวัดขึ้น เห็นไหมทุกคน ฝั่งเนี้ยน่าจะดูยิ้ม ส่วนฝั่งเนี้ยน่าจะดูบึ้งหน้าตกอะไรเงี้ย นี่คือวิธีที่เราชอบทำวันที่ต้องไปถ่ายรูป และนี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเพียงแค่ ห้า ชิ้นเท่านั้นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าทำอะไรอีก เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ เราจะอ่านทุกๆคอมเมนต์เลย แล้วก็จะพิมพ์ตอบกลับให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube น้อยๆของเราเก็บไว้ในดวงใจด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย